พอดล่าได้ไปไหนพูดเราได้อ่ะยังไงไปไหนมือหนิเอสบายดีสบายดีเออแต่ไม่ใช่ขมินนะแต่ท่านมันกขมินมากกว่านี่ใช่ไหมเอางี้ฟังขมินรู้เรื่องไหมล่ะผมฟังไม่ออกนะงั้นเอาลาวกนเลยลาวกักินข้าวไปมือจ้าผมผมกินลวครับโอ้แซ่บแซบแซ่อยากกินอยากเอาจออยากกินหอยซีเรียงคมือนเพราอวาแค่จะสนมันก็หอ ข้อบอลสองหนึ่งสองสองไปไอ้ไอ้ให้เจ้าสองสองเลยบนสองสองเลยดีบองอ่าโอเคบ่ล่ะโอเคครับเป็นไดรนี่เมื่อนี้สิไอ้อาบน้ำบ่เนี่ยทอยท่าไปอาบน้ำครับโอ้รอขึ้นก่อนนะอาไม่แล้วแน่นอวครับแล้วผู้สาวอยู่ยใส่นี่ยภาไปไอ้วินยำเดี๋ยวไปผู้หญิงผม้ปญิผู้สาวดีบ่ครับเอ้าเอาชิวน้ำตัวตีตัวเธอบอกเขาแบบนีแปลกแปลกทังไหนรางคนไหนครับเจ้าจะเป็นคนบอกไฟ ผู้สาวเจ้าอยู่บ้านได้เอาสิผู้สาวเจ้านี่งามบ่เอ๊ะเขาเอาบะหมี่แล้วแ่บอังหันก็ยังบะมีอยู่บ่ฟงหันเจ้าตัวตัวบาตัวมีผู้สาวอยู่เอ๊ะสาวผมคนไหนเสียงเงี้ยนี่ระหว่างตัววันอย่างนี้เมื่อกี้มีลูกมีเมียแล้วแมย์บอกเมย์ตัวบอกว่ามันเป็นสองคนเอาบอกโอ้ผมอยู่ผมแม่ลูกผมสาวผมแม่ลูกสามพมิดสามพมิดอ๋อเราเราผู้สาวบ้านปูกกันจังเลย เราลงแรงโอ้ยน่ะนักเลงเนี่ยนี่ตัวคอยเนี่ยเมนบอต้มบอกคนตัวเต้าต้มกันแน่เจ้าเหรอยามาต้มกันดีเละแม่นมาแม่นจริงนะจังใดที่ได้พ่อกันนี่เลยพ่อได้พ่อโดนไอ้ววากันเมื่อหูเรียงคือเก่านเนี่ยเมนบอกอือจังไดเนี่เห็นเห็นเราบอกเมนบอกเห็นเห็นยุ่กับจังไดเราเจ้าเห็นใอยบ้าเห็นเห็นแม่ไปเห็นเจ้าคอยกันแน่เห็นเจ้านงไป เราเจ้าเห็นข่อยจังเลยแล้วเขาเนี่ยห right ็นเจ้าเจ้านกนักนักตาดินนกเด็กคิดได้ก yes, ี่เดียรแต่ละเจ้าแม่นบโข่อยอยากให้เจ้าไปเสด็จยัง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 ไปนี่อยากพาเจ้าไปแสดงนางไปเหมือนกันปะนางเรื่องยังนางโป้นางโป้อ่าแสดงเรืงยังโป้จะเจอดิบหลอดได้ี่ยผมอยากให้เห็นพระเอกนางโป้เลยแม่นแล้เรามแสดงอีกทำสีแข็งหไปเลยแข็งทำหลอดดิ แต่ว่าในในหนังเขาไปให้ใส่สรงขาดดากเนี่โอมเป็นสีหักเจ้าหังงอ่ะหันหลังเบิร์กฮารังหนังสีขาวล่งแล้วเจ้าก็สีขาวล่วงเลยเขาเลยเขาทิมเลยเนี่เพราะจงรานานบริษัทเมโทสิงโตเขาเพลงขี่ต่อตกเขาตายทราบทราบทราบจ่เงชงอีกเขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบเขาเกิดมาเดียวเดียวใดตั้งแต่เกิดเขาเกิดมาเป็นเด็กกาลีบ้านกาลีเมือง ก็เห็นอย่างนึงเกิดทางไงเจ้าเนาะเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายจัะหันทางซ้ายหันซ้ายเขาเลี้ยวซ้ายแลขวาหันขวาเออมองหน้ามองหลังอีอะโออะก้มลงดูดามตัวเองตลกเลยเจ้าเลยแสดงนั่นเลยเนาะโอเคๆปลอยสื้อยาสูบไปเจ้าแล้วล่ะเออภาษาลาวได้ไหมครับฮะเจ้าเจ้าของาได้ไหม เราเลยครับพอไราอยู่ครับอ้สาษาเล่ <Okay. S 1> าอเราเลยเาได้ ซื้อยังครับนี่ผมซื้อเงินต่อสูงเงืนครับป่อสูงเงืนครับซื้อเรยป่อสูงเนิ่นต่อสูงเงินครับป่อสูงเงืนครับนั่นะกุณสูงเนื่นบอกครับอ๋อบ้านยี่ใสคกันนี่คุณหลานอแล้วคนสูงเนินคุณหลานบัแมนบอคนโคาดลเแมนบอเนี่ยผมเป็นคโลาดบอแมนบอเม่าแมนนนคนโคลาดเดียกันรับคกับโลาดแบบนีงนะรับโลาดแบบงเอผมบ้านน้งยัวผมนั่งเ้าวอาี่โอ้โุดจอดเลยครับนี่พีรถพิงมานี่ ไม่ัวรถดเผือกปิ้งฮะยังครับทำไมไม่มีรถปิ้งไปไม่มานี่เขาเขาเอาขนมให้กินเยองครับมันของกินขอกินมื่อกี้นี่ครับพูดได้หลายภาษากันเนี่ยภาษาที่กับภาษาเมื่อกี้ับภาษาโคราชเออโคราชโคราชบ้านเอิงบ้านเอิงนะบัตบัตไทยนะโคราชบ้านไทยบนตอิงโคราชบ้านเอิงอิงอิงคือไงอิงคือมาลองอิงรือว่าเอิงคือคุณคือผมไข่คือผมอ๋อเอิงคือนั่นอ๋อ ภาษาอะไรได้อีกครับภาษาคำนได้เป็นภาษาคำนี้พูดไม่ได้สะเดย์สะเดย์ก็ได้ว่าอะไรเอ้าคำนี้กได้นไม่ได้คนมเติมอ้โหคำนี้มันเป็นโอ้โหคำ้มันเป็นหมดไม้หมาดีสุดยอดจริงเลยล่ะสุดยอดแต่เราได้อยู่นะแต่จากไหนเอ้า้คงเตีมื่อไรแล้วเอาเราเขาพูดกินเขางครับกินครับโอ้กินเขาย่งครับกินเขาย่งอย่งหมื่นน กินเกายังย right. <Okay. S 1> uh ังผมก็เลยมันมันเงนยครับ <fact> สุดยอนเลยรับโอเคสุดยอนโอเคเป็นเอาผมอะไรเงใส่สื่อลงกินก่าไหมเนี่ยผมต่อใช่ป่ะเมื่อานในจับเลขเห้ผมเนี่ยผมมาถือเลขินหาก็หนึ่งกเกาเอาเงี้ยหโชก็หนึ่กาเมาเอาอี้ผมขอสองตัวติ่งเลยปวดหน้าออกยังผมนอซ่าจริงคนจะบอกเนอ